โรงเรียนบ้านเมืองน้อย นำโดยท่านผู้อำนวยการสถาปนามาทอง มีนักเรียนทั้งหมด 129 คน ผู้บริหารสถานศึกษา 1 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 12 คน จัดการศึกษาในระดับก่อนประถมศึกษา ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านเมืองน้อยได้นำจุดเน้นที่ 1 เป็นคนดีมีคุณธรรม มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน โดยมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องดังนี้ 1. โครงการค่ายคุณธรรม 2. กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหา 3. กิจกรรมครูพระสอนศีลธรรม 4. กิจกรรมสอบธรรมศึกษา 5. โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ 6. กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมและสวดมนต์ประจำสัปดาห์ 7. กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และ 8. กิจกรรมอื่น ๆ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ สถานศึกษามีการจัดสภาพแวดล้อมที่บริการส่งเสริมผู้เรียน ให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มศักยภาพ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ส่งเสริมให้โรงเรียนเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ โครงการค่ายคุณธรรม สถานศึกษาได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้อบรมคุณธรรมจริยธรรม ตามแนวทางของศาสนา ให้รู้จักควบคุมตนเอง รู้จักลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดีงาม รู้หน้าที่ตนเอง นำหลักธรรมมาใช้เป็นแนวทางปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันได้ กิจกรรมครูพระสอนศีลธรรม โรงเรียนได้นิมนต์พระอาจารย์มาให้ความรู้แก่นักเรียน สัปดาห์ละ 1 ชั่วโมง โดยมุ่งเน้นให้เกิดความสัมฤทธิ์ผลในการสร้างสังคมไทยสู่ความเป็นสังคมวิถีพุทธ การอบรมคุณธรรมจริยธรรม และสวดมนต์ไหว้พระประจำสัปดาห์ โดยใน 1 สัปดาห์ นักเรียนจะได้ฝึกสวดมนต์ไหว้พระ และฝึกนั่งสมาธิ พร้อมทั้งได้รับการอบรมคุณธรรมจริยธรรม โดยจัดขึ้นในทุกวันศุกร์ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา โรงเรียนได้จัดกิจกรรม เช่น วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา วันลอยกระทง บุญผะเหวด โดยให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมร่วมกับชุมชน นักเรียนได้รับความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหา และวันแม่แห่งชาติ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ และกิจกรรมไหว้แม่ เพื่อให้นักเรียนได้แสดงถึงความรักต่อคุณแม่ การสอบธรรมศึกษา เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมแก่นักเรียน ตามที่กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายมุ่งส่งเสริมบทบาทของสถาบันศาสนากับสถาบันการศึกษา เพื่อปลูกฝังค่านิยมจิตสำนึกที่ดีแก่เด็กและเยาวชน โดยทางโรงเรียนได้นำนักเรียนเข้าสอบธรรมศึกษาในทุกๆปี กิจกรรมจิตอาสาและกิจกรรมอื่นๆ ที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน เช่น กิจกรรมปลูกผักสวนครัวเพื่อส่งเสริมอาหารกลางวัน โดยนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สามารถนำผลผลิตที่ได้ไปประกอบอาหารกลางวัน และจำหน่ายแก่ผู้ปกครองในชุมชน ทำให้เกิดรายได้ กิจกรรมจิตอาสาร่วมทำดี โดยทำทุกวันพฤหัสบดีในชั่วโมงสุดท้าย และการเข้ารับการประเมินโรงเรียนคุณธรรม เพื่อให้โรงเรียนใช้เป็นแนวทางในการตรวจสอบกระบวนการดำเนินงาน และยกระดับคุณภาพโรงเรียน